ธนาคาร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 อ่ะ
เนี่ย
อ๋อมันอยู่ข้างใน
มันอยู่ข้างในเข้าไปเลย
นาโนแตกหนึ่ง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 
เข้าไปเลยป่ะเข้าไปเลยป่ะหรือไงเนี่ย
นาโนแตกหนึ่ง
ระวังตามบ้านระวังมึงเบอร์นาโนไปก่อนได้ไหมเบอร์นาโนไปก่อนได้ไหม
กูนะตามบ้านอ่ะตามบ้านอ่ะมึงดูตามบ้านด้วยนะ
ซ่อมรถก่อนนะ
นาโนแตกหนึ่งแล้ว
รถเบียร์เบียร์เอากู
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้คุยไอ้เข้ามาไว้โง่เอ้ย
เบียร์มากูกูช่วยกูด้วยรถ
กูตกตรงกลางแม่งเพื่อนชนเข้ามาคุย
ไปดึงร้านร้านสะพานโรงพยาบาลเพื่อน
ฮะไอเดียวมึงไปตรงนั้นได้ไงวะ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
เฮ้ยมึงเล่นแยกกันนะ
เฮ้ยธนาคารยิงธนาคารยิง
มาคนเดียวมาคนเดียวเบียร์คนเดียว
เฮ้ยมากันยังอ่ะเพื่อนลงแล้ว
ยิงยิงข้างหลังให้อยู่ครับข้างหลังยิงฟรี
เฮ้ยเพื่อนลงแล้ว
ข้างหลังยิงหน่อยย้อนย้อนย้อนมันย้อนอยู่ตรงเรา
เฮ้ยรถลักกี้สปินรถลักกี้สปินน่ะ
พร้อมก็ลงดิรออะไรอ่ะเพื่อนโดนดิ
เราต้องวิ่งออกว่ะเดี๋ยวรถพังขึ้นรถกูเร็วขึ้นรถกูเร็วขึ้นรถกู
กูมีกูมี
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้น
ลงเลยไหมลงเลยไหมเอาเลยไหม
ลงดิลงเล่นเลย
มาโอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้เหี้ยตีตาย
ชนะไปเลยไปเลย
โดนไปแล้วอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปขับมาก่อน
มาร่วมวะ
มันเอาเพื่อนเราเข้าไปนะ
ยังพร้อมยัง
ข้างหลังฟรีข้างหลัง
มามามาซ้ำหน่อยข้างหลังข้างหลังมาซ้ำหน่อย
ไอ้ตีแม่งตายฟรี
รถเขียวมันป้ามึงเอารถเขียว
แม่งโดนผู้หญิงแก้รู้ถึงไหนอายถึงนั่นไอ้เหี้ย
ตรงตรงนี้บนรถตรงนี้บนรถ
ไอ้บูมเข้าไปดิบูม
วิ่งมาขึ้นรถได้ปะ
ไม่
ไอ้รถรถนี่มันรถไฟฟ้าน่ะ
ไอ้อาก้า
ไม่
ไอ้อาก้าหรือใครวะที่โดน
ไอ้ปืนปืนเราพยายามแพ้หลังบ้านอ่ะบ้านบ้านเราอยู่
หลังหลังแบ็คหลังหลังหลังรถประมูล
มันยิงนาโนกู
อยู่ฝั่งอีโคนะ
มามามาทิ้งศพมาซ้ำเทวทิ้งศพมาซ้ำเทว
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
โอ้เพื่อนเราเต็มเลยจุ้ง
อะไรนะ
หลังบ้านหลังบ้าน
ไอ้ตรงนี้
เพื่อนเราเต็มเลย
ไอ้ตรงนี้วงขึ้นรถ
บอกให้
เ
เทวเทวเดินเข้าไปข้างในเลยเทวน้อง
เบียมก็แตกเบียมก็แตกเบียมก็แตก
เทวโซแบบมาโซแบบมาโซแบบ
ไม่ไปกลางไปกลางมาดิมาตรงตรงซีเก
เข้าไปข้างในเลยตรงนี้เลยให้
โซแบบมาโซแบบมาโซแบบมาโซแบบ
เบียมเขียวก็แตกแล้วนะอยู่กลางกลาง
เฮ้ยเอาปืนเอาปืนกาดก่อนเอาปืนกาดก่อน
อุ้ยเข้าหัวเข้าหัวอุ้ย
ไอ้หลังเข้าใครวะกูยิงให้ทัน
จุ้งขับไปหน่อยจุ้งไม่ล็อกนะ
ปานมาศพไปต้อนปานมาศพเลยเร็วเร็วลงทำศพเลยน้อง
ตัวไหนครับบอสตัวไหนครับบอส
ทำอยู่ทำอยู่หลังคามีนะ
หลังมาหลังมา
ปืนปืนเข้าไปไม่ได้อย่าเล่นเรื่องอย่าเล่นเรื่องเล่นวงนี้สุดท้าย
โมโม
สุดท้าย
กูวิ่งกลับได้เพื่อนกูวิ่งกลับได้ยิงให้หน่อย
เลี้ยวเลี้ยวขวาไฮเวย์อ่ะเว
ฝั่งโรงพยาบาล
ใครใครตายมึงโดนดึง
ตรงป้ายที่มันไม่เหิน
อย่าอย่าเข้าไปเล่นวงอีพีสุดท้ายเขาไม่ออกมา
เกิดโอเวอร์เหรอบอส
ไม่ไหวแล้วก็ขอแกล้งบ้านเลยละกัน
ปืนปืนมึงต้องออนฟุตขึ้นหลังคาเว้ยออนฟุตเลยฟุตเลยน้อง
โอ้ยมาตรงหัวโอ้โอ้
เกี่ยวเกี่ยวปืนข้างนอกเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเกี่ยวปืนข้างนอกเรื่อย
ขึ้นขึ้นหลังคาดิปืนอ่ะปืนอ่ะเดี๋ยวเราโอบได้
ขึ้นหลังคาหมดแล้วขึ้นหลังคาหมดแล้ว
มาเหินโอเวอร์นะครับบอสตรงไหนครับ
คนมาเห็นเห็นรถมันบ้าง
หลังข้างหลังมีนะข้างหลังมีคนนึงนะ
เลโก้รถเลโก้
เหินขึ้นมาสี่ตรงถนนไม่ใช่ตรงเหินโอเวอร์
บีบเข้ามาดิปืนเราบีบเข้ามาดิซ้ายขวา
มาที่พี่
รถลัคกี้สปินเห็นป่ะ
อ่ะไอ้มัม อุ้ย
เฮ้ยไอเทลเทลบอกไปกลางได้
ขึ้นมาก่อน
แม่งคมไปหน่อยอ่ะ
เข้ามาในวงเข้าไปในวงเข้าไปในวงเข้าไปในวงมามามา
เลยเลย
สวัสดีครับพี่ปิ๊งพี่ชาย
ดันเข้าไปดันเข้าไปไปเอาเพื่อนไปส่งเพื่อนไปดันเลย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 
เอาเพื่อน
ได้พี่อาร์พี่อาร์
เออ
กูดูให้กูดูให้กูดูให้
สู้ไม่ไหวกูแกล้งบ้าเลยละกันเทคเอ้ย
เอาศพออกมาทางที่เรากักอ่ะ
สู้ไม่ไหวก็ขอแกล้งบ้าเลยละกันว่ะ
เข้ามาเลยมัน
เรายิงฟรีเรายิงฟรี
เอาไหมโจ้
เฮ้ยรถประมูลมันอยู่หลังบ้านเราอ่ะ
ไอ้มัม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาดันดันเข้ามาเรื่อยๆเลยไม่มีหลังบ้านนะ ดันเข้ามาเรื่อยๆเลยดันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เพื่อนเลยกูยิงฟรี
เอาศพออกเอาศพมาเอาศพออก
เอาศพมานะศพ
ไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลาง
ดันเข้ามาเรื่อยๆเพื่อนไม่มีหลังบ้าน
โอ้ไม่มีใครช่วยพี่มากูได้ไงวะไอ้เหี้ย
เอาเอาศพเอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
พี่ชายกู
ไม้ซ้ำเปลี่ยนไม้ซ้ำ
ตรงกลางหน้าบ้านกูไม่ได้เลี้ยงแล้วนะ
บ๊อบนาโนหลัง
หมู่บ้านนะเจอกันหลังหมู่บ้านไปก่อนละ
ลงลงลง
มาดักด้านหลังได้ป่ะ
สู้ไม่ไหวกูแกล้งบ้าเลยละกันเทคเอ้ย
มาดิมาดิมาดิ
ศพเล่นปืนเดี๋ยวศพเล่นปืน พี่ทีมมีหมดแล้วเอารถเข้าได้
เฮ้ยชุบชุบก่อนชุบก่อนตีชุบก่อนชุบเลยชุบเลยชุบเลยชุบ
แตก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 
อืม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 
ดันมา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 ไอ้เหี้ยชิวเลย
กีฬาใจ
สวย
หวยสัตว์ไฟแพ้มึงเรียกพี่เลยนะไอ้เหี้ยไฟแรกมึงเอาพังเลยเนาะ
ไม่ได้บัฟเลยไม่ได้บัฟ
โอ้โห พี่กันให้เต็มหมดมึง
ออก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 
ได้แล้วว่ากูช่วยโจกูช่วย
พี่บอกข้างหลังข้างหลัง
เกตนอกให้เอา
เฮ้อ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  อืม อืมอืม อืม
หลังบ้านหลังบ้านไม่ต้องหลังบ้านไม่ต้อง
บอสไปฝั่งนู้นแล้วบอส
เอาศพที่แอบออกมาได้ปะหรือเอาเอาไว้ที่นั่น
อืม
ศพถือศพ
อืมอืมจูน
เอาศพออกมา
อืม
สามศพมา
ตัวอยู่ข้างหลัง
อืมจูน
ยกศพ
อืม อืม
พี่เดียวแต่นอกให้
อืม
อุ้มเลยไหมหรือไม่ต้อง
อืมจูนอืมจูนอืม
คาตีมาเลยเหยียบศพไปเลยคือเรา เราอุ้มเลย แต่ว่ามันเรื่องอะไรวะ
เดียวตัวนอกให้ผม
ทำอะไรแล้วมึงถือศพออกมาไว้ตรงรถเราดิตรงรถเราอ่ะข้างหลังบ้าน
กูไปเสียเวลากับไอ้ตัวนั้นน่ะยิงอู้กูไม่ได้เล่นไฟใหญ่เลยเซ็ง
ผมไป
มีกี่พี่หลอดให้เรียกพี่หลอดให้เรียกกลับผมได้กลับ
ตอนแรกกูเกือบซวยกูจอดดูอยู่เพื่อนแม่งยัดมารถกูเหลืองเลยกูหนี
โอ้ยเฮียซ่อมไปก็เท่านั้นเลยว่ะ อี เอ็ม พี มันทุกปากเลยว่ะเพื่อน
กดเล่นไฟใหญ่งอม
เอโก้มันรอดปะ
พี่ตัวนอกให้ผมอุ้มเลยป่ะพี่เทว
สองคิวนะครับคนดูสองคิวเพื่อนหนึ่งเป็นสามนะไฟนี้ นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ห่อเลยก็ได้นะอิงมึงห่อล่อคิวเลย
รอรถ
ไอ้จุ้งอยู่ไหนจุ้งซ่อมออกเลยจุ้ง ซ่อมออกซ่อมออก
ต้องคุยกันละ
ซ่อมออกให้หน่อย
บอกได้เหรอวะ
ได้ได้ได้
ไอ้หลอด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 เพื่อนหลอด
มาไปเด็ดเรื่องเลย
ไม่เอาแล้วหรอ
อะไร
ไอ้ยิงมึงมึงมึงอุ้มใช่ไหมมึงอุ้มแล้วขับออกเมือง
เรื่องเลยจุ้ง
หนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้า
รถต้องรถเราเตรียมอุ้มแล้วเร็ว
จะไม่ได้ต่อวันเจี๊ยบ
บ๊อบอยู่ไหนบ๊อบ
ขออนุญาตเล่นต่อนะไม่เต็มที่เลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เหมือนไฟแรกเลย
มูไอ้หมูเอาศพมาที่มู
วะนี่คืออะไรวะ
ไอ้ใครก็ได้ไม่ต้องหมู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปอุ้มพี่ผมต้องเอ้ย
เฮ้ยที่นี่ตัวด่า
เหี้ยตบบนหลัง
อย่ายูโน่ไอเวน
ไหนพี่หลัก
จกดิจกก็รอห่ออยู่เนี่ยกูจกกูจกผู้หญิงเนี่ยน่าจะรวย
ไม่น่าได้นี่กูอยู่
ลบจะลบเนาะ
เล่นแผนอะไร
ห่อยังกูจะห่อนะเพื่อน
ไอ้จุ้งอยู่ไหนวะจุ้ง
นี่นี่นี่
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตามมาแล้วพี่กายพี่กาย
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ไอ้เทวไอ้ซัน
นี่อยู่นี่เนี่ยตรง เอ บี ซี เนี่ย
โอ้ยตอรอไม่มีด้วย
ไอ้เชี่ย
ตอรออย่างน้อยอ่ะกรุ๊ปใหญ่ไหมกรุ๊ปใหญ่ไหม
ถ้าใครเกมปรับล้านนึง
ไอ้เหี้ยกล้าบอก
ใครก็ได้มาอุ้มหน่อยอุ้มละ
อย่าบอสมันเก่งมันเก่ง